บัดนี้วันที่ สี่ กรกฎาคม สองห้าหกแปด เป็นวันที่ หกสิบห้า ข้าพเจ้านาย Smorra Poom ลำขัน ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่งบทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ สองบทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพพุตโตคุเนหิทระมาโนทานิปารมีหิจทิสติ ยาวะชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ รัตนัตยังธัมมังจารามิโสทินา สามบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักขโมคทังสักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตติเควิมาเนทีเประเทจคาเมตรูวนาคหาเนเคหวัตุมิเคเตภุมาจยันตุเทวาชลาธราวิสเมยคคันธมนาคาติทันตาสันติเกยังมุนีวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนากาโรยัมภทันตาธัมมัสสวนากาโรยัมภทันตาธัมมัสสวนากาโรยัมภทันตา สี่บทสวดปุพพภาคนมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้าบทสวดไตรสรณคมนปะทะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ดบทสวดติรัตนา บทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนะภูตสรีรจิตังธัมมังนะเมรัตนะภูตวิสุทธิสานังสังฆังนะเมรัตนะภูตสุสีลทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนัตยวหังสัมมาสโมจริตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยะยุตตะคุณโย ควะสัพพวัตตังอัสสุมิตยัมหิปิตเถวะยถาติตันเตเอกังวินาตทิตะเลสามะสัมภเวนะโล เกกทาจิจจิเลนจะปาตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติพุทธสัทถังวินโนย วินยูหิปันทิตาชเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกทันจุปะ รัพพนิยังเกสัญจิสุตุวิริตังคุณากายะตายะนาเมหิเยวาชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปปัสสตังมนสิสุทธปสาททานังปุญญัตถิกานะมะสามุตตามะปุณณภูมังทุกขาปมุจจนะมุขะสรนังคตานังปูชาละเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานัสสัจฉิกิริยายุปนิสย สยัตถังสัมมากิเลสมรโสธนสิทธิยาจะสาตุหิอัฏฐากูสาเลอุปเสวนียังปาเนหิจาปิสรนังธรรมนียเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ รัตตินทิวังคณเนสุนะมัสสมานาปูเชมะจาปิสัสตังสุปสันนจิตตาตถานุปาริจริยาสทารตาจะปุญเยนะตถาสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุโยเจถะ ธัมมวินะยัมหิปมาณภูโตโลกุตราภิสมโยนิยโตสุโพจังตัสโสปนิสยจยายะ อายัมปิโหตุวัตถุตเยจะปริ วัตถุตเยปริจิโตสุปสาทกาโร แปดนมการ